XMAX คันเดียว เที่ยวได้ทุกเทศกาล
ทำงานกับผมไม่ต้องทำอะไรทำใจอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ พบเจอกันกับผมอีกแล้วครับ ช่องเด็กบ้านนอก Channel คลิปนี้ผมจะพามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำ ยามาฮ่า XMAX สามร้อย
เอายังจู้
อ่ะ
action
ก่อนที่จะถ่ายเติมก่อนได้ไหม
แป๊บนึงดิพี่อ้อ ใครยังไม่รู้จะไปลอยกระทงที่ไหน อย่าเพิ่งนั่งเศร้าอยู่บ้าน มานี่เลย วันนี้เราจะพาไปชี้จุดลอยกระทงที่ทั้งสวยลมเย็นวิวดี ด้วยเจ้า XMAX คู่ใจคันนี้ ที่จะพาเราไปลอยกระทงด้วย อ่ะ มา
Action
ใครยังไม่รู้จะไปลอยกระทงที่ไหน อย่าเพิ่งนั่งเศร้าอยู่บ้าน มานี่เลย วันนี้เราจะพาไปชี้จุดลอยกระทงด้วยเจ้า XMAX คู่ใจคันนี้ ที่จะพาเราไปลอยกระทงด้วย ไปกันเลย
Action
ใครยังไม่รู้จะไปลอยกระทงที่ไหน อย่าเพิ่งนั่งเศร้าอยู่บ้าน มานี่เลย วันนี้เราจะพาไปชี้จุดลอยกระทง ที่ทั้งสวย ลมเย็น วิวดี ด้วยเจ้า XMAX คู่ใจคันนี้ ที่จะพาเราไปลอยกระทงด้วย ไปกันเลย
สาม action
ใครยังไม่รู้จะไปลอยกระทงที่ไหน อย่าเพิ่งนั่งเศร้าอยู่บ้าน มานี่เลย วันนี้เราจะพาไปชี้จุดลอยกระทงที่ทั้งสวย ลมเย็น วิวดี ด้วยเจ้า XMAX คู่ใจคันนี้ที่จะพาเราไปลอยกระทงด้วย ไปกันเลย ทั้งสวยลมเย็นวิวดี ด้วยเจ้า XMAX คู่ใจคันนี้ที่จะพาเราไปลอยกระทงด้วย ไปกันเลย
หนึ่งสองสาม action
เอาเลยเหรอ และแน่นอนออกรถ และแน่นอนออก ยามาฮ่า XMAX กับสีมิตรมหาชัยวันนี้ รับส่วนลดไปเลยมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พร้อมของแถมต่างๆอีกมากมาย ไม่ใช่ รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดาวน์น้อยผ่อนสบายๆ ผ่อนได้สูงสุดถึง สี่ ปี พร้อมของแถมต่างๆอีกมากมาย สีมิตรมหาชัยเท่านั้นที่ให้คุณได้
หนึ่งสองสาม action
ออก ยามาฮ่า XMAX วันนี้รับส่วนลดไปเลยทันที หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดาวน์น้อย ผ่อนสบายๆ ผ่อนยาวสูงสุดได้ถึง สี่ ปี พร้อมของแถมต่างๆ อีกมากมาย ที่นี่เท่านั้นที่ให้คุณได้ XMAX คันเดียว เที่ยวได้ทุกเทศกาล
Action
ออก ยามาฮ่า XMAX ที่สีมิตรมหาชัยวันนี้ รับส่วนลดไปเลยทันที หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดาวน์น้อย ผ่อนสบายๆ ผ่อนยาวได้สูงสุดถึง สี่ ปี พร้อมของแถมต่างๆ อีกมากมาย
Action
ออก ยามาฮ่า XMAX กับสีมิตรมหาชัยวันนี้ รับส่วนลดไปเลยทันที หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดาวน์น้อย ผ่อนสบายๆ ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง สี่ ปี พร้อมของแถมต่างๆ อีกมากมาย
Action.
XMAX คันเดียว เที่ยวได้ทุกเทศกาล